ก็สิมาเปิดเผยความรู้สึกน้องอุ๋งอิ๋ง ที่มีต่อพี่ภูมิใจและก็แม่ติ๋มนะคะ ที่เรื่องราวทั้งหมดมันได้เกิดขึ้น ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีความรู้สึกยังไง จากมุมมองของ FC และยูทูบเบอร์ที่มองไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ความรู้สึกที่น้องอุ๋งอิ๋งในสายตา FC ที่มองออกไป ที่น้องอุ๋งอิ๋งมีต่อแม่ติ๋มและพี่ภูมิใจ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังรักและเป็นห่วงแม่ติ๋มและพี่ภูมิใจเหมือนเดิม ยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนกตัญญูด้วยตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเข้ามาแรกๆ น้องก็มีแม่ติ๋มและพี่ภูมิคอยดูแลเป็นอย่างดี น้องก็ยิ่งฮัก แต่ด้วยเหตุผลบางประการ น้องก็เลยต้องวางโตแบบนี้ค่ะพี่น้อง แต่ในใจลึกๆ น้องก็ยังฮักและเคารพแม่ติ๋มและพี่ภูมิเหมือนเดิม ก็คือความรู้สึกแรกของอุ๋งอิ๋ง ยังรักและเคารพแม่ติ๋มและพี่ภูมิอยู่เป็นความรู้สึกแรก ที่ FC มองเข้าไปนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ น้องเนี่ยต้องรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ที่ FC มองเข้าไปและยูทูบเบอร์มองเข้าไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ มันบ่ทันได้ตั้งตัวพี่น้อง แต่น้องก็คุมสถานการณ์ได้ คุมความรู้สึกได้นะคะ แต่มากน้อยเพียงใดนั่นก็บ่รู้ แต่รู้ว่าน้องเนี่ยเสียใจแน่ๆ แต่น้องเก็บความรู้สึกของน้องเก่ง น้องเอางานมานำ มานำสิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะน้องเนี่ยต้องเป็นคนนำวง และก็นำทีมงานสาวน้อย เพื่อทำงานให้ไปดูสุดสูงสุดนะพี่น้อง ถ้าน้องเอาความรู้สึกไปไว้กับเรื่องทุกเรื่องทุกอย่าง มันก็สิเฮ็ดให้งานเสีย จิตใจของน้องมันยิ่งใหญ่มาก จากความรู้สึกที่พวกเรา FC เนี่ยมองเข้าไป น้องรู้สึกพอสมควร แต่น้องก็บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ค่ะ ไม่สามารถแสดงอะไรได้มาก เหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้น ณ ขณะนั้น เหตุการณ์นั้น ก็คือเฮาก็บ่ต้องไปโทษผู้ใด บ่ต้องโทษแม่ติ๋ม บ่ต้องโทษพี่ภูมิใจ บ่ต้องโทษน้องอิ๋ง หรือแม่น้อยพ่อเอก แต่มันเป็นเหตุที่เกิด ณ ขณะนั้น มันเป็นเหตุปัจจัยของแต่ละบุคคล ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมีเหตุผลส่วนตัวมากน้อยเพียงใด ก็คือมีบุญร่วมกันมามากแค่ไหน ก็ได้อยู่นำกันแค่นั้น เหตุปัจจัยเมื่อมันถึงเวลา มันก็ทำเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลาของมัน มันก็เหมือนกับของกินที่ว่าเฮาซื้อมาแล้วมันก็มีมื้อหมดอายุ แล้วเฮาก็ต้องไปซื้อชิ้นใหม่มาแทนนั่นล่ะพี่น้อง น้องก็บ่ได้โทษไผ แต่น้องก็ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจทำงานสิ่งที่น้องได้รับมอบหมาย จากวงใหญ่ จากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของน้อง จากพ่อๆ แม่ๆ FC ที่คอยสนับสนุน ที่ผู้จัดจ้างงานน้องเนาะ แล้วก็ข้อต่อมาพี่น้อง เรื่องเนี่ยมันเป็นบททดสอบจิตใจของแต่ละบุคคล FC ที่มองเข้าไปก็สิรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจิตใจแข็งแกร่งมาก แม่นพี่น้อง น้องถือเป็นเด็กอายุ 17 ที่มีจิตใจแข็งแกร่งมาก น้องสิเก็บความรู้สึกทุกอย่าง เศร้าเสียใจน้องก็สิเก็บไว้ข้างใน แล้วน้องก็สิเอางานนำหน้า น้องยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก นึกถึงความรู้สึกส่วนรวมเป็นหลัก นึกถึงคนอื่นเป็นหลัก น้องบ่เฮ็ดตามความรู้สึกของตัวเอง ถ้าน้องทำตามความรู้สึกตัวเองนะ คิดว่าป่านนี้น้องก็คงไปเว้าอิหยังหลายๆ อย่างกับพ่อโจแล้ว แต่น้องก็คือบ่ได้เว้าอิหยังเลย น้องนึกถึงความรู้สึกของคนส่วนใหญ่มากกว่า มันเป็นอิหยังที่สุดยอดมากสำหรับจิตใจเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะ สำหรับพวกเฮาที่เป็น FC แล้วมองจากมุมมองของคนนอก แต่เท่าที่ดู เท่าที่ FC ดู เท่าที่แอดมินเบิ่ง น้อง ลึกๆ ของน้องเนี่ย น้องยังฮักแม่ติ๋มกับพี่ภูมิใจเหมือนเดิม เฮาอย่าไปตัดสินอนาคตค่ะ อนาคตทั้งสามคน เพิ่นอาจสิกลับมาอยู่นำกันเหมือนเดิมก็ได้ แม่ติ๋มก็อาจสิกลับมาดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ด้วยเหตุผลส่วนตัวหรือด้วยความไม่สะดวกหลายอย่าง ก็เลยแยกกันก่อน หรือพี่ภูมิใจ ฤดูกาลหน้า พี่ภูมิใจก็อาจจะกลับมาแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ มันเป็นเรื่องของอนาคตที่มันยังมาบ่ถึง และเฮาบ่สามารถคาดการณ์ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นอาจสิกลับมารวมตัวกันคือเก่าก็ได้ ข้อต่อมาก็คือ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นบทพิสูจน์พี่น้อง ให้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนแข็งแกร่งทางอารมณ์ สามารถเก็บความรู้สึกที่มีต่อเรื่องราวหลายๆ เรื่อง บ่ว่าจะเป็นต่อแม่ติ๋ม พี่ภูมิ หรือว่าต่อทุกคนเนี่ย น้องเก็บเรื่องราวหลายๆ เรื่องได้ดีมาก น้องเก็บไว้ในใจ และแสดงออกในภาพรวม มาแก้เรื่องงานให้มันดีที่สุดก็แค่นั้น น้องเก็บทุกอย่าง และน้องออกผลงานมา ในภาพรวมของผลงานน้องออกมาก็ยังดีเหมือนเดิม น้องก็ยังสนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใส หยอกล้อกับทุกคนได้เหมือนเดิม ถึงสิบ่มีคนข้างๆ เหมือนเมื่อก่อน เหมือนเดิม แต่ก็ยังมี ตอนนี้ก็ยังมีพี่หมอนอิง ที่คอยเดินจับมือน้อง เดินเคียงข้างน้อง เดินดูแลน้อง เป็นคนที่คอยซัพพอร์ตน้อง ก็ดีแล้วเนาะ มีพี่หมอนอิงที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ข้อสุดท้ายนี่นะคะพี่น้อง ที่อีเว้าถึงก็คือ จิตลึกๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งมันยิ่งใหญ่มาก และน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังรักพี่ภูมิใจ เป็นพี่ชายพี่สาวที่น้องรักเหมือนเดิม และรักแม่ติ๋มเป็นแม่คนแรกที่เข้ามาในวงก็ยังเหมือนเดิม แต่มันก็มีบททดสอบหลายๆ เรื่องที่บ่สามารถที่เฮ็ดให้น้องพูดอะไรออกมาได้ บททดสอบของคนที่สิเป็นเพชรแท้ มันก็ต้องผ่านการเจียระไน การลนไฟ การผ่านบททดสอบแบบนี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งต้องเติบโตไปข้างหน้า ไปเป็นราชินีหมอลำ น้องก็ต้องผ่านบททดสอบพวกนี้ล่ะค่ะ มันเป็นธรรมดาของทุกคนบนโลกใบนี้ ที่จะเติบโตไปเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด มันก็เลยจะสอนน้องให้น้องเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง พร้อมที่จะไปยืนในจุดที่สูงสุดกว่าเดิม มันก็ย่อมมีบททดสอบที่เฮ็ดให้น้องต้องผ่านไปให้ได้ทุกบทนั่นล่ะพี่น้อง ในมื้อนี้ก็อยากเอามาเว้าเนาะว่าในฐานะที่เฮาเป็น FC แล้วก็เป็นคนที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง ก็อยากบอกว่าความรู้สึกของน้องนี่ก็ลึกๆ ว่าที่เรามองเข้าไปเนี่ย อาจสิเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้ แต่น้องไม่สามารถพูดออกมาได้ก็ได้ ก็เลยนำมาเว้าคุยกันกับพี่น้องนี่ล่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็แลกเปลี่ยนกับสาวโบแบมาได้นะคะ มื้อนี้ก็มาเว้านำพี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวมีข่าวสารแวดวงการหมอลำ แวดวงการบันเทิงอิหยังอัปเดตเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งอีก ก็สินำมาเว้าสู่พี่น้องฟังล่ะค่ะ